ชแดม10 วิตามินซีในเซเว่นจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาดูกันเลย ก็จะมีอันนี้นะ มีอันนี้นะ โอ้ยยมากคนบอกเลยเมามาก เฮ้ยอย่างเยอะดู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  ซึ่งวิตามินซีในวันนี้ก็จะกินแค่อย่างละอึก2อึกนะ แล้วก็เก็บไว้กินวันหลัง เพราะว่าถ้าเกิดกินมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะทุกคน เริ่มที่อันแรกเลยเยลลี่บิวตี้โดยอันนี้มีทั้งคอลลาเจนแล้วก็บวกวิตามินซี 1,200 เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นำมาเลยนะ โห รสชาติดี คืออันนี้ไปแช่เย็นมาแล้วด้วยนะ แต่ว่ากินแค่นี้ก่อน เพราะยังเหลืออีกต้อง 9 อย่างให้กิน ชิมอย่างละนิดแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ อันต่อมาแชดมอันนี้เป็นซีวิตวิตามินซี 120 นะ อันนี้เป็นวิตามินซีเลย เป็นรสส้มนะ orange เดี๋ยวเรามาลองกันเลย โหกลิ่นส้มออกมาแบบแรงมากเลยทุกคน เปรี้ยวกำลังดีเคี้ยวกรุบๆได้เบาๆ อันต่อมาแชดเจลลี่วิตามินนะ อันนี้เป็นวิตามิน B บวก A 20 แคล แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามีวิตามินเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย ชิมมานะ ใช่ เป็นแบบรสชาติขององุ่นขาวจริงๆอ่ะทุกคน ตั้งแต่ที่กินมาคือรสชาติของผลไม้อะชัดเจนมากเลยนะ อันต่อมาแชดมด้านหลังนี่ด้านหน้าวิตอเดนะทุกคน อันนี้มีกูต้า100 บวกกับวิตามินซี 200% ที่สำคัญ0แคลด้วยเหรอ เฮ้ยทุกคน0แคลนะ0พลังงาน0น้ำตาล0ไขมันแล้วก็มีโซเดียมแค่10 มิลลิกรัมเท่านั้นเอง เฮ้ย ลองดูกันเลยนะ อันนี้โอ๊ะ อันนี้โอ๊ะ <laughs> มันพุ่งออกมาเลย ชิมเลยนะ โอเคเลยนะ นี่ขนาด0แคลนะเนี่ย เป็นวุ้นสำเร็จรูป อันนี้เขาผสมผงบุกแอลกลูตาไทโอน วิตามินซี แล้วก็น้ำเลมอน 5% อันนี้มันมีความรู้สึกเป็นเหมือนกับเลมอนต่างประเทศเลยอะ เป็นรสชาติอย่างนั้นนะเฮ้ย อร่อยดีนะ อันต่อมาชแดงให้วิตามินซี อันนี้เป็นเยลลี่นะกลิ่นลิ้นจี่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่ามีวิตามินซีเท่าไหร่นะทุกคน แต่รู้ว่าเป็นวิตามินซี มาดูกัน ลิ้นจี่จริงๆ เหมือนกินผลไม้ลิ้นจี่อยู่เลยอ่ะ มีใครเคยกินลิ้นจี่กระป๋องปะ แต่อันนี้มันแบบนุ่ม มันมีความนุ่มของเยลลี่อ่ะเอ้ย อร่อย อันต่อมาชแด Viva Plus Jelly ซึ่งอันนี้เขาบอกว่ามีวิตามิน A B1 B2 B3 B6 B12 C แล้วก็ E อันนี้เขาเขียนไว้นะ อย่างละ 100% อ่ะ มาลองชิมกัน วันนี้แหละ ผิวใสออร่าแน่ๆ ตื่นมาวิงวัง <laughs> กินเยอะขนาดนี้ เฮ้ย อันนี้มันมีความรู้สึก องุ่นขาว มีองุ่นขาวอยู่ รสชาตินะ แล้วก็มันมีรสชาติอะไรบางอย่างที่ผมอธิบายไม่ถูก แต่ก็อร่อยดีนะ แต่แน่ๆคือมีองุ่นขาว ก็ลองดูนะว่าใครชอบรสชาติแบบไหน อยากจะจับจองอันไหนสำหรับวิตามินซี แล้วเรามาดูอันต่อไป นี่เลย อันนี้เป็น High วิตามิน B เหรอฮะ เอ้ย มีวิตามิน B2 B6 B12 นะอันนี้ โดยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นองุ่นนะ ซึ่งเขาบอกเปอร์เซ็นต์ไหม ผสมวิตามิน B รวมแล้วก็น้ำองุ่นขาว 10% นะเขาบอกไว้แบบนี้ เป็นองุ่นขาวอีกแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน นึกว่าองุ่นสีม่วง ทำไมเขาบอกเป็นองุ่นขาว เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นองุ่นม่วงหรือว่าองุ่นขาว องุ่นขาว แต่ก็มีความรู้สึกเป็นองุ่นม่วงอะหรือว่าเป็น2อย่างผสมกันหรือเปล่า เฮ้ไม่แน่ใจอะ ใครเคยกินก็คอมเมนต์บอกได้นะ คือที่รูปเนี่ยเป็นองุ่นสีม่วงใช่ปะแต่ว่าที่เขาเขียนไว้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นองุ่นขาวนะ แต่ผมกินเข้าไปอะมันมีความรู้สึกว่าเป็นทั้งองุ่นม่วงแล้วก็องุ่นขาวอาจจะผสมกันก็ได้ ผมไม่แน่ใจในข้อมูลนะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ อันต่อไปชะแดมอันนี้เป็น Jelly Beauty อันนี้เป็น L-Carnitine นะครับ แล้วก็บวกกับวิตามินซี 15% เป็นลิ้นจี่อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวกับอันนี้ที่รีวิวไป แต่ว่าอันนี้เป็นคอลลาเจนเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น L-Carnitine ซึ่งก็มีวิตามินซีทั้ง2อันเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองมาชิมอันนี้กัน เป็นลิ้นจี่นะ อันนี้มันเป็นแบบลิ้นจี่เบาๆนะมันมีความเป็นลิ้นจี่เบาๆเหลือแค่2อันแล้วนะทุกคน นี่เลยลองดู เพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นวิซีเลมอนเรามีวิซีนี่อันนี้เฮ้ยอันนี้เป็น orange นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเลมอนเดี๋ยวเรามาลองกินเลมอนกันบ้างเขาบอกว่ามีวิตามินซี120เท่ากันนะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เป็นเหมือนกินมะนาวจริงๆนะ เป็นเลมอนจริงๆทุกคนมาดูอันสุดท้ายของเราในวันนี้นะนี่เลย Vit a Day เป็นคอลลาเจน 1,000 นะแล้วก็บวกกับวิตามินซี 200% นะเรามีแบรนด์นี้ที่เพิ่งรีวิวไปอยู่ไหน นี่ เป็นวิตามินซี 200% เท่ากันแต่อันนี้เป็นกลูต้านะแล้วก็อันนี้เป็นคอลลาเจนเดี๋ยวเรามาลองแบบคอลลาเจนกันบ้างซึ่งแบบคอลลาเจนเนี่ยเขาเป็นรสชาติลิ้นจี่นะทุกคนอ๋อให้ดูอีกนิดนึงเป็นวิตามินซีนำเข้าจากอังกฤษนะ UK นี่ลองดูเห็นปะ เฮ้ยซึ่งไออันเนี้ยคือมัน0แคลแต่ว่าอันเนี้ยมีแคลนะจ๊ะแต่ว่ามีแค่10แคลนะก็ไม่ได้เยอะมากแล้วก็น้ำตาลเนี่ยน้อยกว่า1กรัมนะครับแล้วก็ไขมัน0โซเดียม0ก็แล้วแต่คนชอบ มาดูแบบคอลลาเจนกันบ้าง ลองชิมเลยนะ ก็เป็นลิ้นจี่ลิ้นจี่เบาๆเหมือนกันคล้ายๆกับตัวไหนนะเมื่อกี้เรากินไปกี่ลิ้นจี่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกอันที่กินมามันก็จะมีวุ้นเคี้ยวทั้งหนึบๆแล้วก็นิ่มๆถ้าเพื่อนๆเคยกินวิตามินซีแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะว่าชอบแบบไหนหรือว่ารสชาติแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ และที่สำคัญเนี่ยขนาดว่าอันที่เป็น0แคลเขาก็ยังบอกเลยว่าเด็กนะควรบริโภคแต่น้อยก็คือไม่ควรกินเยอะมากเกินไปแบบนี้กินหมดเลยทุกอันเนี่ยกินพร้อมกันหมดเลยทีเดียวมันก็ไม่ดีนะทุกอย่างนะเพื่อนๆอะไรที่กินมากเกินไปก็ไม่ดีเช่นกันค่อยๆทยอยกินเอาแล้วกันนะเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวในวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาไปแช่แล้วเดี๋ยวก็จะทยอยกิน ลองดูกันเลยนะ อันนี้อุ๊ <laughs> มันพุ่งออกมาเลยเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้น่าจะเห็นใช่ไหม ชิมเลยนะ
เธอเข้ามาทำให้ฉันยิ้มแล้วเธอก็เอามันกลับไป แล้วเธอก็ไม่เหลือเยื่อใย จนนาทีสุดท้าย เธอคงจะลืมแล้วความรักที่